สวัสดีค่ะ เอี๊ยมโบแลนด์ค่ะ เอี๊ยมมาทำขนมอาหารเช้าง่ายๆ ใครๆทำได้นะคะ มาดูกัน นั้นได้เอาขนมปังก่อนนะคะ แล้วก็ผักนะคะ วางลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไส้กรอกค่ะ แล้วก็ซอสมายองเนสนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไปนะคะ ปิด อ่ะ
ปิดเหรอคะ ใช้คำว่าปิด แล้วทำไงต่อคะ แค่นี้เองเหรอคะ
แค่นี้เองค่ะ
ขนมปังห่มผ้าฝีมือน้องเอี๊ยม ขอดูหน่อยค่ะ นี่คือขนมปังห่มผ้าฝีมือน้องเอี๊ยม
อาหารเช้าแบบง่ายๆค่ะ สไตล์น้องเอี๊ยมอาโบ้แลนด์ มากินกัน กินให้หมด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ